สวัสดีจ้า มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดระโงกนะคะ กินครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย บ่เคยกินจักเทื่อเด้อ มาอยู่เมืองไทยกินครั้งแรก แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ ข้าวเหนียวก็ซื้อมานะคะ 10 บาทเนาะ แล้วก็มีแคบหมูจากเชียงใหม่ด้วยนะคะ มากินกับแกงหน่อไม้กับเห็ดระโงกนะคะ มาชิมเลย มาก้อย มื้อนี้ก็มาเช่นเก่าเช่นเคยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับสาวก้อย
บรรยากาศ
พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดระโงกพี่น้อง สาวลาวอ่ะ <coughs> มาตั้งแต่อีสานเนาะ ซื้อมาถุงละ 200 ถุง 200 ได้อยู่ 10 ดอกพี่น้องเอ้ย เน่าหมด เห็ดใหม่ๆ เนาะ อร่อย ตักโลดก็ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เหนียวคำใหญ่ๆ พี่น้อง หิวข้าว
แซ่บคักเนาะ
แกงหน่อไม้ลายพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็บ่มีผักแกล้มเนาะ ข้าวติดมือพี่น้อง
แซ่บคัก
แซ่บคักแซ่บแน่ ข้าวติดมือ มึงติพี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ดดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ว่าสิบ่เข้าปากแล้วพี่น้อง แซ่บอยู่บ่สาวก้อย นี่เคยกินเป็นครั้งแรกเนาะพี่
บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
บ่เคยกินเลยนะพี่น้อง
ตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยบ่ได้กินเลยเนาะ
คลิปนี้เป็นคลิปแรกเด้อที่สาวลาวมากินเห็ดระโงกเนาะ สาวลาวบ่เคยกินเลยตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทย 10 กว่าปีเด้พี่น้องเอ้ย อยู่สวนไอ้ดอกไม้สาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยอะ แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดระโงกเนาะ 200 มีอยู่ 10 กว่าดอกพี่น้อง สาวลาวเบิ่งกระถุงใหญ่เด้ บัดไอ้ บัดมาล้างพี่น้อง มีอยู่หน่อยเดียว เพราะเพิ่นเอาใบตองรองไว้ แล้วก็แกงใส่หน่อไม้นะคะ ใส่เห็ดระโงก แล้วก็ใส่ฟักทอง แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บจนเหื่อไหลเหื่อย่อยเนาะ เมื่อคืนนี้สาวลาวบ่ได้อัด <coughs> ให้เบิ่งเนาะ สาวลาวมาฮอดบ้าน มาแต่อีสานเนาะพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วม ตอนนี้น้ำยังไหลลงบ่หมดเทื่อ ยังท่วมถนนอยู่ อร่อยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย มีหยังเผ็ดบ่ก้อย
หิวข้าวก็เลยบ่เว้าเด้ กินฟักทองเนี่ย
แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแท้แซ่บว่า บ่เคยแซ่บแบบนี้มาก่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแซ่บกับสาว สาวก้อยแซ่บหลายจนบ่เว้าหยังจักคำพี่น้อง ซดอย่างเดียว 200 ก็คุ้มอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเห็ดดอกใหญ่ๆ เลยนะ กระเด็นนะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่มือเลยพี่น้องบ่ไหว หน่อไม้เด้อ สาวลาวทุบๆๆ เอาเนาะ หน่อไม้เป็นดวง กินกับแคบหมู อร่อยมาก
พุ่นน่ะ คำใหญ่แท้
คำเดียวเลย ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ พี่น้อง ตุ้ยเห็ดนะ แกงเอง แซ่บเอง แกงใส่ผักขะแยง แกงหน่อไม้หอมๆ
ตุ้ยแล้วบัดนี้
พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย อันนี้ก็มีแต่เห็ดเด้อนี่ เห็ด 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 เห็ดกำลังจะเข้า กินกับข้าวเหนียวแซ่บอำลำ แคบหมูทางภาคเหนือนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ พี่น้อง เป็นดวง เป็นดวง อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ้านสาวลาวมันเป็นทางผ่านเนาะ สุดฟินเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ได้กินแกงเห็ดมื้อนี้
บรรยากาศก็ดี
แกงหน่อไม้ <coughs> ใส่เห็ดระโงกนะพี่น้อง ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะ สาวลาวบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มีโอกาสได้ไปเที่ยวกาฬสินธุ์ ก็เลยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าอยู่ สาวลาวก็ว่าถุง 200 มันก็ถุงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เด้อ มาแซ่บกับสาว บรรยากาศก็ดีดีเด้ ฝนบ่ตกพี่น้อง ถ้าฝนตกก็สิมาอัดอยู่บ่อนนี้บ่ได้เนาะ
โอ้ ติด
บ่เคยข้าวติดมือ ข้าวติดมือเนาะ
ติดอีหลี
อันนี้จะเป็นฟักทองพี่น้อง ฟักทองแล้วก็จะมีเห็ดมีอะไร เข้ากันนะ กินกับแคบหมู สูตรเด้อพี่น้อง หมดแล้วบัดเนี่ย เหลือแต่ผักเนาะ หน่อยหนึ่ง แซ่บ
แซ่บคัก
แซ่บคัก หมดแล้ว แซ่บหลายพี่น้อง หมดละ เหลือแต่ผักหน่อยเดียวเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวลาวด้วยนะคะ กับสาวก้อยเนาะ บ๊ายบาย